ยิ้มอย่างนี้ใช่ไหม มันต้องเป็นรอยยิ้มอย่างนี้ใช่ไหมพี่ปาล์ม พี่ปาล์มชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่ปาล์ม <laughs> ต้องรอยยิ้มอย่างนี้เหรอ <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วพี่ขนมปุยฝ้ายไม่ไปเล่นไม่ไป stream เกมเหรอครับวันนี้นะครับน้องพิงค์พิงค์ไปไหนวะพิงค์ไม่เล่นเหรอ ไอพิงค์มันหายไปไหนมันเข้ามาแล้วมันหายไปไหนไอพิงค์อะ ลีสวัสดีครับน้องลีลีโอลีโอไอโอเหรอครับ ยิ้มกระชากใจ
We will be taking off soon.
เสียงลมผมเข้าปะ
Be prepared.
ไม่เข้าครับ
ใครได้ โอเคครับว่าเสียงลมเข้า
ยิ้มใครพี่ยิ้มใคร ยิ้ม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 น้องฟ้าเหรอกระชากใจพี่ พี่ปาล์มไปดูยังไปดูยัง กดติดตามช่องน้องเขาหน่อย ไม่ไม่ต้องดูน้องเขาเล่นเกมหรอกพี่พี่นั่งดูน้องเขาโพสต์รูปวันวันหนึ่งพี่ก็ฟินละไม่ต้องไม่ต้องดูเล่นเกมหรอก ยิ้มใครเหรอ <laughs> เออ
พี่แบงค์เป็นหัวเครื่องวะพี่
ใช่เหรอวะ
หรือเป็นหัวเครื่อง
ไม่พี่ไปกดติดตามช่องช่องน้องเขาไว้นะพี่ไม่ต้องเล่นเกมหรอกเดี๋ยวดูเขาโพสต์รูปเขา ละ ทำงานค่ะ stream วันเดียวมาอีกทีเดือนหน้าค่ะ สัญญากับคนดูไว้อ๋อยินดีด้วยนะครับใครที่เป็น น้องๆคนไหนที่กดติดตามช่องอ่า
ขอตีหนึ่งครับ
ขนมขนมปุยฝ้ายนะครับเอ้ยเอ้ยไหลไหลเอ้ยเอ้ยไหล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 
มันยัดบ่พี่
เกี่ยวอะไรกับพี่ขนมปุยฝ้ายพี่
มันยัดเราไหลเลย
Marked a location.
ใครที่ติดตามช่องขนมพี่ปุยฝ้ายนะครับก็คือ เดือนหนึ่งพี่เขา stream ครั้งหนึ่งนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะ
โอ้ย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 
นะครับ
โอ้ย
I need consumables.
นะ
ยัดไหนวะ เอาเปล่ามอสเอาเปล่า
มันยัดข้างหลังบ้านข้างหลังอะพี่
เอาเดียวดิ
Watch out!
เฮ้ยสองตัวเลยมอส มอสสองตัวป่ะ
ใช่ใช่ กระสุนผมหมดนะพี่
I need a weapon.
อูซี่ผมก็หมด
มันจะน็อกมันจะน็อกมันจะน็อก มันจะน็อกมันจะน็อกเจ็บมากมอส
ได้พี่ได้ ตรงไหนตรงไหน
น็อกแล้วน็อกน็อกน็อก
นะครับ
สวยสวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ล่างหนึ่ง อืม
ขึ้นมาพี่ สวยครับเหลือตัวนึง
เฮ้ยเหลือตัวนึงตัวเดียวเหลือตัวนึง
แล้วแล้วบอดด้วยว่ะ
กระสุนหมดพี่ พี่
หมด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 
หมดทุกอย่างเหมือนกัน
สวยครับ
หมดนี่ก็หมด
โอ้เออ
แล้วแล้วไม่แล้วไม่คิดจะชุบเหรอ
พี่
แล้วพี่ยังไม่คิดจะชุบเขาก่อนเหรอ
ชุบใครเอาไม่รู้เก็บของก่อน เก็บของก่อน
อุกระสุนอูซี่ผมหมดเกลี้ยงเลยอะ
ผมเพิ่งมา เอาเอาเอา
ไม่รู้
โดดลงมาแล้วเหรอ
เงยหน้าก็ยิ้มแล้วใคร
นี่ไงพี่ต้องปล่อยให้ผมมาชุบเอง
ใครใครใคร ผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะ ผม
มีดี
เขา
ไม่รู้
พอด้วยว่ะพี่มีดีพอ
ลงยัดเลยว่ะเขาแบบใจจะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ก็
มีดีพอด้วย
อาจารย์สงบ
มาเฮ้ยไม่ก็เฮ้ยไม่ก็
ตัวนี้น่าจะบอก
ไหนวะ
อ่ามีใครเอาจะโคโคผมมาผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
บอทแหละ ผมเอาครับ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 
เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครอะ auto-tune เหรอ เสียงน้องอะไรตะเกีย auto-tune เหรอครับ
เสียงเบียร์ไงเบียร์ไงเบียร์ดิ
อ๋อ อ๋อใช้ auto-tune เหรอโคตรเท่เลยว่ะ
ไม่จูนแล้ว
ไม่ได้ใช้
เสียง
ขวาบอทครับ
อ่าไม่ได้จูนเหรอเอาเลยยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลยไอ้ไว้
แต่ได้ปืนบอทอะ ไม่มีปืนเล่นแล้ว
อะไรด่าผมอีกแล้ว
ใครด่ามึงนี่ ทุกคนครับพี่แบงค์ด่าไอ้ไว้หรือยังครับยังไม่ด่าสวัสดีครับน้อง
ปืนนี้มัน เจอ
ขอบคุณนะครับ
ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
เพื่อ
สวัสดีครับออก
นี่โซน
เอ็มเจ็ดด้วย
โอพี จี
ยอดไม่มีกระสุน
Bandit เหรอครับอ่านว่าอะไรครับ
สองคืนแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเข้า stream ใช่ปะแล้ว
อะไร
คิด
โอ้โดนโดนเฉยเลยว่ะ
เขาก็ดวง
กดเข้า
โดนอะไรวะ
สวยเหมือนกันนะเนี่ยเข้ามา
stream ผมผิดอ่ะเมื่อวานอ่ะ
ใคร
จำพี่น้ามาจำได้ปะ
พี่น้ำทำอะไรวะ
ผมบอกอ่ะ ก็เมื่อวานใช่ปะผมกดเข้า stream ใช่ปะแล้ว
พี่น้ำ น้ำโนผัก
แล้ว pop pop-up มันขึ้นใช่ปะมันมันขึ้นแจ้งว่าเข้ามาใช่ปะเออแล้วมือเขาก็ไปโดนเว้ยแล้วเขาแล้วเขาก็แล้วเขาก็หาว่าผมผิด
เออ เออ
ที่เข้ามา
ฟ้าไม่น่ารักหรอกยิ้มไปงั้นแหละโอ้โหทุกคนครับ ใครใครบอกว่าน้องฟ้าไม่น่ารักกดกดกดหนึ่งนะครับ ใครบอกไม่น่ารักกดหนึ่งครับ ไม่กล้า stream เยอะมีเด็กมาจีบทักมารัวๆเลยใจเย็นใจเย็นพี่ขนมใจเย็นครับ เราต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างนะครับ คุณสตรีทุกท่านนะครับ คุณควรเปิดโอกาสให้กับชีวิตตัวเองได้พบผู้ชายดีๆและพบผู้ชายใหม่นะครับอย่าไปจมปักกับผู้ชายคนเดิมนะครับ
เส้นใครครับพี่บอกเขาไปเส้นใคร
อย่าไปจมปักกับผู้ชายคนเดิมมันมากครับ เราต้องก้าวต่อไปครับสตรีครับ สตรีผู้แข็งแกร่งนะครับไม่ใช่ผู้อ่อนแอนะ
สตรี
สตรีผู้แข็งแกร่งนะครับ คนเราใช้ อะไรนะ
หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย
สตรีผู้แข็งสตรีผู้แข็งแกร่งนะครับอย่าไปย่อท้อต่อความยากลำบากนะครับ นะครับเชิญมันเข้ามาผู้ชายมันจะจีบเป็นร้อยพันก็เชิญมันเข้ามาครับ มันก็ต้องเจอคนดีสักคนระหว่างชีวิตอ่ะเออไม่ดีวันนี้ก็ดีวันหน้าวะนะครับใจเย็นครับ
แล้วถ้าแล้วถ้าวันหน้ามันไม่ดีอ่ะ
วันหน้าไม่ดีแม่งก็หาใหม่ นะครับ
เอ็ม สองสี่ครับมีใครเล่นเปล่า
แล้วถ้าหาใหม่แล้วมันก็ยังไม่ดีอีกอ่ะ
ยังไม่ดีก็หาต่อไป
ต้องมีไหมครับพี่
อะไรนะครับ
ไม่ต้องมีหรอกคุณไว้
มีมีทั้งคูณหกทั้งคูณสี่นะครับบ้านเนี้ยมีทั้งคูณหกคูณสี่
อะไรนะ ขอสโคบหน่อย
ต้องมี
ออฟสี่เหรอเฮ้ยเก็บ
I got supplies.
กระตุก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 
ผิดเก็บผิด ผมขอคูณสี่
ยังมีคูณมีคูณหกอ่ะพี่แบงค์เอาไปดิ
I got supplies.
ถ้าหาไม่ได้จริงๆนะครับหรือมันหาดีไม่ได้จริงๆครับฆ่าตัวตายแล้วเกิดใหม่ครับ
Watch out.
น่าจะน่าจะไม่ใช่ที่คนแล้ว น่าจะไม่ใช่ที่ผู้ชายแล้วน่าจะใช่ที่ตัวผู้หญิงเองนะ
ยังวิ่งมาเอาเองแล้วกันนะ
หยอกหยอกหยอกขออภัยขออภัยขออภัยครับขออภัยพูดเล่นครับ
มี เอ็ม สองสี่ด้วย
ขนมบอกอายุขนม มันรีบนับใหญ่เลย แล้วบอก อายุเป็นแค่ตัวเลข
I got supplies.
ดีนะดีนะมันไม่ดีนะมันไม่ตอบว่าอ๋ออายุพี่เท่าแม่ผมเลยครับ
มีคูณหกด้วยเล่นสไนพร้อมเลย
ขอขอเก็บให้แบงค์หน่อย พี่แบงค์เคยเจอเคยเจอเด็กคนหนึ่งเว้ยมันมาถามพี่พี่เรียกพี่นะตอนแรกเรียกพี่พี่ครับพี่ชื่ออะไรครับอะไรเราบอกเออชื่อแบงค์ครับพี่อายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย แค่แค่บอกอายุไปปุ๊บเด็กมันตอบว่าไงรู้ป่ะอ๋อพี่เพื่อนพ่อผมเลย <laughs> อายุเท่าพ่อผมเลย
แบง
<laughs> จบแล้วบอกโอ้อะไรเนี่ย
ยินดีเอาพี่แบงค์ต้องยินดีนะเว้ยพี่
พี่ต้องยินดีเพราะเขาอะเรียกพี่เป็นผู้ใหญ่เลย
พี่ต้องเปิดใจกับเด็กๆนะเด็กดูน่ารักมากเลยพี่อ๋ออย่างอย่างสกายใช่ไหมครับอย่างน้องฟ้าใช่ไหมน้องน้องฟ้าก็ชอบเด็กๆเนาะ
เออ
หมดแล้วหมดสิทธิ์แล้วผมทุกคน เราต้องถอนตัวแล้วนะครับใครใครไม่ใช่ไม่ใครไม่ใช่เด็กถอนตัวเลยถอนตัวเลยครับถอนตัวเลย
ตอนอะไรอ่ะ
นะครับ
อ่ะพี่แบงค์คูณหก
ไหนครับ
นี่นี่นี่
ขอบคุณครับ
ทำไมตรงนี้เจอแต่กระทะวันเนี้ยไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยแม็กแม็กดำมีเยอะมากนะใครจะเอานะ จบแล้วครับทุกคน
ไหนพี่
กับพี่แบงค์อะ
ผมผมอยากได้แม็กดำที่ ไหน
I need consumables.
นี่ไงนี่
ต้องการยาว่ะ
เอาเนาะ
พี่แบงค์ไม่กินยาน้ำอ่ะไม่โดบยา
หมด ขนมหมดอายุยังกินได้ไงไม่รีบกินตอนเด็ก <laughs> แต่ละคนวะ
แบงค์ไม่โดบยาเหรอ
แต่ว่าชัดเจนนะชัดเจนนะครับน้องพี่ฟ้าน้องฟ้าเขาชอบเด็ก
เดี๋ยวตายอ่ะ
นะ
I got supplies.
นะครับใครใครที่ใครที่ไม่ใช่เด็กก็หมดสิทธิ์ไปนะครับใครที่เป็นเด็กก็
I got supplies. I got supplies.
ยังมีลุ้นนะครับ แต่พี่แบงค์คงหมดสิทธิ์แล้วล่ะนะครับไม่ไม่มีลุ้นละไม่มีลุ้นละนะ
เจอ scope สองวันนี้
พี่พี่แบงค์เด็กไหมเหรอ
ครับ นะ
พี่แบงค์อายุยี่สิบเอ็ดเองเนี่ย
ถอนตัวได้แต่ถอนใจ อะไรเนี่ยถอนตัวได้แต่อย่าถอนใจนะพี่แบงค์นะครับอืมนะ
I need a scope.
สรุปแล้วคือต้องต้องได้ครอบครองแต่จิตใจเหรอไม่ได้ครอบครองทั้งร่างกายอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหจบแล้วนะครับ
อยากได้เลดดอทอ่ะ
ผมลอง scope ผมมี scope อยู่นะ scope สองอ่ะ
นะครับกินน้ำหน่อยไหมเบียร์เบียร์เบียร์หิวน้ำป่ะหาน้ำมากินสักหน่อยนะ มีน้ำไหมใกล้ๆเราอ่ะ
บูลลี่อ่ะพี่บูลลี่ป่ะ
ไม่ไม่ไม่หรือหรือว่าหรือว่าหรือว่าเสียงหูฟังพี่ไม่ดีวะ
บูลลี่บูลลี่
หยอกเล่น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 
ไม่นะพี่ผมผมไม่ได้ใส่หูฟังวันเนี้ย
เนี่ยเขาเขาจะยิงพี่เราแล้วเว้ย
อ๋อไม่ได้ใส่หูฟังก็ว่าอยู่เห็นไหมถ้าเราใส่หูฟังมันจะดีกว่านี้เยอะคือเสียงเราอะ เรียกความหมายว่า เราต้องใส่ไง
ไม่พี่หูฟังผมโดนหมางับไปหมดแล้วอ่ะ
อ่ะโดนอะไรนะ
โดนหมางับไปหมดเลยอ่ะ
โดนหมางัด
วางไม่ได้อะพี่มันมันจะโฉบไปอย่างเร็วอ่ะ
หมามันกัดไง
เข้าไปเล่นเข้าไปเล่นนี้ป่ะทุกคนเข้าไปดักนี้ได้นะบ้านหลังนี้ไม่คุ้มป่ะเนินเขาเลย
เนี่ยผมมี scope สอง
ดักนี้ ดักนี้
จากนี่
ขนมไม่ได้ชอบเด็ก ใจฟรีแต่กายพันห้า
ดักนี้รถปวดรถปวด
<laughs> จบแล้วพี่ปาล์ม พี่ปาล์มร้ายกาจวะเออ
Marked a location.
เมื่อกี้มีคนยิงกันตรงนู้นนะที่ผมมาครับ
พี่ปาล์มร้ายกาจวะ ครับ ทุกคนทุกคนเพื่อนเขาตั้งใจอ่ะตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยโฟกัสที่เกมหน่อย ไอ้ไว้มึงไม่ตั้งใจนะไว้มึงอะ ดูหน่อย
เล่นปืนแมงวีอ่ะพี่
นี่คือผมผิดเหรอ
เออ ใช่ใช่ น้องมอสเขาตั้งใจน่ะดูอะ
เมื่อกี้พี่พี่อยู่คนหนึ่งเขาถามเลย เปล่าพี่ผมแค่บอกว่าเฉยๆเดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยวนี้
ปืนสั้น ปืนสั้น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 
ยังไม่ได้คือแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่พี่มันเป็นแค่เกมพี่มันเป็นแค่เกมเราก็คิดว่ามันนั้น
เออ เออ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 เป็นแค่เกมเออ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 
โนจริงจังโนจริงจัง
เฮ้ยลืมเอาหมวกมาลืมเอาหมวกทุเรียนมา
จริงจังแต่ไม่จริงใจจริงจริงจังไม่จริงจังอะไรวะ
รักจริงให้ติงนาง
โอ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  โอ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 
ใครเขาขำอะไรวะใครเขาขำอะไรอ่ะ
นี่
ใครเขาขำอะไรไป
นี่
I need consumables.
โคตรเกลียดท่าเอียงคอเลยนะเวลามันเอียงคอ มันเหมือนแบบคนพิการอ่ะดูดูดูตอนมันเอียงคอนะทุก คน
I need consumables.
ดูตอนเอียงคอนะ คือแบบมันเอียงได้กว่านี้ไหมเนี่ย ดูดูตอนเอียงนะ
จริงๆพี่ผมไม่อยากดูเลยอ่ะดูสมัครสนามสยองขวัญมาสู่เฮ้ยเฮ้ยระเบิด
คือตอนคือตอนคือตอนมันเอียง
I need consumables.
นี่เรามาทำอะไรกันครับ
ใครเล่นระเบิดใจสไตล์แจ็คกี้แล้วเนี่ย
ใครใครขว้างระเบิดวะแม่ง
สไตล์แจ็คกี้กันอีกแล้ว
เฮียป่ะเฮียป่ะ เฮียป่ะไว้ไอคนที่คว้างระเบิดเฮียป่ะ เฮียป่ะไว้
เออเฮี้ยมากเลย
เฮียป่ะ
เออเฮี้ยมากเลย
รู้สึกนี่เหมือนจะกลายเป็นหนังมันจะกลายเป็นซิทคอมมาแล้วพี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว
ฮะ
มันขว้างระเบิดให้โคตรเฮี้ยใครวะ
เนี่ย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 คนมันไม่เห็นคนมันไม่เห็นเราหรอก
เอ้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย้อนตำนานด้วยว่ะตอนนั้นอะที่พี่ไปเต้นบนเขาอะแล้วพี่ก็แล้วแล้วพี่ก็โดนเอ้ยเอ้ยเบียร์เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังเว้ยในภาษาพี่แบงค์อะมัน
บูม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  เออมันไม่มีมันไม่มันไม่มีใครเห็น
พี่
ไปเต้นบน
เรา
เสียงมาจากด้านใน
หินใช่ป่ะตอนนั้นอะพี่แบงค์ไปเต้นบนหินเว้ยแล้วตอนนั้นจะว่าเล่นเต้นเล่นอยู่เว้ยแล้วก็โดน เอ ดับเบิลยู ยิงหัวแล้วก็น็อก
เอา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 
สโมกเหรอ
อะไรเนี่ยแซวท่าเอียงคอซะจบเลยเอาจริงๆครับจริงๆดูดูดิดูดิ
แล้ว
เฮ้ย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 ข้างหลังมาข้างหลังมา
เลยว่ะ
โอ้ ตกใจ เอ้ยคนเรามันต้องตกใจไว้ก่อนวะประสาทสัมผัสเราดี
ดีดีดีจนเกือบน็อกอะ
เอาเอาทำไมกูขึ้นไม่ได้จะขึ้นข้างบนอีก
ยังไม่สายตกใจ
อย่างอื่น
เอาดูทุกคนดูมัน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 มีมันมีหลักฐานอ่ะมันมันมันดูนะดูท่าดูท่าดูตอนคอ
I got
พี่แบงค์เอากระหล่ำปีสักอันนึงป่ะกระหล่ำปีมานะพี่
เอียงอ่ะ ดูตอนคอเอียงอ่ะดูทุกคนดูดูดูตอนมันเอียงคอนะ คือมันเอียงแบบแงกเลยนะคอดูนะ ดูนะ ดูตอนมันเอียงคอเด้อ
พี่มันเหมือนที่เราสยองขวัญไปจุกอะเอ้ยอะไรนั่นอะ
เอ้ยไอ้ไว้มึงกวนทำไร ไอ้เหี้ยละกวนกวนละกูกวนเนี้ย
มันเป็น จิต จิตจิตวิทยา
อืมกูไม่เล่นด้วยละไม่เล่นด้วยละ
ผมเอาสโคปมาขายครับ
ไม่เล่นด้วยละ
พี่บอกผมเล่นแต่พี่ยืนเต้นอยู่บนหลังคา
ไม่เล่นละ ไม่ไม่กูจะเปลี่ยนที่จะเปลี่ยนที่กูจะเปลี่ยนที่ที่มุมนี้ไม่ดีมุมนี้แม่งนอกวง
พี่บอกผมเล่นแต่พี่ยืนเต้นอยู่บนหลังคาเนี่ยนะ
เดี๋ยวรอรอดูทุกคนรอรอดูใหม่ครับรอดูใหม่
เอาสโคปมาขายครับ
โคตรง
เอาสโคป
<coughs> อ๋อ
งเลยว่ะ
ครับ
สกายขอโทษสกายรู้อะ แต่พี่ขนมมีแฟนเด็กมาตลอดละมาตลอดเลยโอ
พี่เขาเป็นอะไรเขาวิ่ง้
โอ้ทุกคนครับมีคนเปิดตัวครับมีคนเปิดตัวว่ามีแฟนเด็กครับ ตายแล้วตายแล้ว
โอ้
ช่วงนี้ความรักมันมีแรงความรักมันรุนแรง
ขอให้ตาย ขอให้พี่แบงค์ตาย
สวัสดีครับน้องพิงค์สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าพิงค์
ยืนบนหลังคาก็ตายนี่อย่างเงี้ย มัน
แล้วจะ
เล่นนะครับ
เป็น
เก็บอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย
ขอเล่นเล่นเล่นหนังสยองขวัญให้
มีแม็กเทพ มี
I got
คนดู
แม็กเทพมีแม็กเทพมีแม็กเทพ
supplies.
เอา
อีเพียบอกโทรไปแล้ว
เราจะหาทางขึ้นข้างบนให้ได้วะ
ผมขายสโคปแล้วกันวันเนี้ยผมเอาของ
ขึ้นได้แต่พี่ยังไม่ขึ้นเว้ยมันขึ้นได้ ขึ้นได้ยังไงวะ
อ่าผมเอาสโคปมาขายสโคปอยู่นี่นะ
ไปไปมามาเหลือหกคนแล้วพี่ คนเหลือน้อย
เอ้าสิบคนแล้วเหรอเฮ้ย
เฮ้ย คือจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะ
เพื่อนเขาจริงจังอะพี่แบงค์ไม่คิดจะจริงจังบ้างอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาตรงๆนะเว้ยคือแบบแค่เห็นชื่อแบงค์น่ะคือแบบ คนแม่งก็ต้องต้องเข้าใจแล้วอ่ะชื่อเนี้ย ชื่อนี้มันหาที่ไหนไม่ได้ไง
เพราะว่าชื่อมันชื่อมันอะไร
ไม่ได้เปิดแต่แฟนขนมอายุน้อยกว่าขนมอ๋อโอเคครับ
ชื่อเป็น
โอเคครับโอเคสวัสดีคนดูนะครับ เอารอบนี้ผู้หญิงเยอะผู้ชายเหลือคนเดียวว่ะ สวัสดีครับอ่ารัฐพลเฮ้ยเสียงปืนอยู่ข้างหน้า
โอ้ยผมโดนยิง
ข้างหลังเก็บเสียงยิงมา
รัฐพลสวัสดีครับสวัสดีครับ
I need consumables.
กัดใหญ่อ๋อกูโดนอีกแล้ว
เรียบร้อย
โดนอีกเนี่ยกูโดนอีกเนี่ยกูโดน
ตรงไหนวะ
ตรงไหนวะไอ้เหี้ยกูโดนอย่างเงี้ยทำไมต้องเป็นผมด้วยเนี่ย
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายเราไม่ตายเชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อพี่
เอ็ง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 บาปกรรม
อุ้ย
เราไม่ตายหรอก แบงค์เห็นแล้ว
ขอบคุณครับคุณมอส อ่า
พักหน่อย
smoke พี่
คุณมอสคือ
ดิพี่แบงค์
smoke พี่
พ่อพระ
smoke พี่
พักหน่อยดิพี่แบงค์
มันยิงจากไหนอะ
ขอบคุณครับคุณคุณมอสคุณมอสคือพ่อพระ
ไว้ดูที่ไว้
ตึกกลาง
ตึกสีน้ำตาลป่ะพี่
ของทีมพวกเราเว้ย ตัว
ตายเลย
ตรงไหนวะ ยังไม่เห็นเลย
สวยครับ
ตายแล้วตายแล้วมันอยู่ดาดฟ้า
เหลือสามตัวสุดท้าย
จัดเพื่อนแก้แค้นหนึ่งครั้ง
เออก็ว่าอยู่
มันนอนเมียบคิงมิงอยู่
มันมีแน่เลยตรงเนี้ย
Watch out!
มีแน่มีแน่
มีไม่รู้แต่กูขอเต้นก่อนทุกคนดูคอเอียง
มีแน่ ปิง
บึบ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 บึ
มีแน่เป๊ะปิง คือ
อย่างอื่นไม่
บบึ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 บ
เขาบอกว่า
เกี่ยวเต้นก่อน
ดูตอนคอเอียงดูตอนคอเอียง
ถ้าพี่แบงค์ตายอย่าคิวทุกคน
ดูตอนคอเอียงดูตอนคอเอียงทุกคนดูนะ แงก
เห็นตั้งแต่ TikTok
อุ้ย
ไม่
แล้ว
ทำไมกล่อง
ชอบอ่ะ
มัน
มันฟูจังเลยวะตรงเนี้ยเฮ้ยมีคนมาเอาของไหม
คือคอมันเอียงได้ใจอ่ะ
มีคอมเพลอะไรตรงนี้หมดเลยนะ
ไม่ใช่
มีคอมเพลอะไรตรงนี้หมดเลย
คือคอมันเอียงคือคอมันเอียงได้ใจ
I got supplies.
เนี่ยมีกล่องมีกล่องโซ่มีกล่องโซ่
จริงอ่ะดูคอเอียงนะ ชอบอ่ะชอบตอนคอเอียงอ่ะ แงก น่ารักอ่ะ
Got supplies.
อยู่ตรงเนี้ย
ใครใครมีแฟนให้แฟนเต้นท่านี้นะบอกให้เลยนะ รู้เรื่องอ่ะ
พี่เปิดเปิดหนังเลยไหมเปิดหนังผีเลยดีกว่าผมว่าถ้าเห็นท่านั้นอ่ะ
ครับ ไว้ไว้มันอยู่ซ้ายเหรอไว้แพงดูละแวงไว้
เออเนี่ยเออเรื่องพี่เลย
แพงคิดว่ามันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย มันอยู่ซ้ายมันมี
ซ้ายไหนอะ
ก็ซ้ายนี่ไงซ้ายวงซ้ายวงซ้ายวง
ซ้ายซินโซมาโซซินซาซิโซโลโซเซงเซรังเซงเซง
ซ้ายเราเนี่ย หลังจากที่คำนวณดูแล้วนะ
นั่นไงซ้ายปะล่ะ
คำนวณ คำนวณซ้าย
นะ
อ๋อโอ้ยิง
น็อกน็อกน็อกซาร์ดมันเนี่ยซาร์ดมัน เออเออเออโยกเออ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 เอา
พี่หายไปแล้ว
ต้อง
ยิงมันยิงมัน
แล้วมันอยู่
ดึง
ทำไมต้องเป็น
ไหนอะ
อู้
ผมด้วย
แล้วมันอยู่ไหน
ตรงไหนยิงมา
อู้
ผมเนี่ยมาจากเนี่ย ด้านหน้าเลยร้อยเจ็ดห้าพี่ร้อยเจ็ดห้าในแนวร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ด
เห็นแล้วเห็นแล้วหิน
เพื่อนมันน็อกไปตัวแล้วไงเพื่อนมันน็อกไปตัวแล้วไง
หินนี้หินนี้
อุ้ยผมจัด
อุ้ย
น่าจะดึงกันเสร็จแล้ว
มันนอนเมดคิงลิงอยู่แน่เลยว่ะ
ดึงไม่ได้
บนเขาเจ็บ
มันชุบไม่ได้มันชุบไม่ได้
ต้อง
Mark the location.
เอ้า
สวยครับ
เอ้าเอ้า
ไม่กินไก่เฉย
เอ้า
ไก่ไก่ไก่
ดอนดอนเมฟคิงลิง
ไก่ไก่พี่แบงค์ ฟ้าไปแล้วนะขอบคุณมากครับที่แวะมานะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับ
พี่แบงค์ฆ่าไปหกเลยวะ
ที่แวะมาสนุกสนานกันนะครับสร้างรอยยิ้มให้กันเนาะนะครับก็มีการหยอกล้อกันเล่นปกตินะทุกคนนะครับอย่าถือสานะถ้าแบงค์พูดอะไรผิดไปหรือว่าเล่นอะไรเกินไปนะครับอย่าว่ากันเพราะว่า
พี่พี่มีเวลา
เล่นเล่น
I need
เต้นเยอะเลยพี่ตอนเนี้ย
ไปก็เพื่อเพื่อความสนุกของน้องๆครับเพื่อรอยยิ้มนะครับทุกคนมาถ่ายรูป
consumables.